สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ การปฏิบัติตามคำสั่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในกองทัพ นายทหารชั้นผู้น้อยต้องฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ข้อแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างกองทัพกับการเมืองก็คือ หากนายทหารชั้นผู้น้อยต่อสู้กับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ เจ้าหน้าที่ระดับสูงจะมีอำนาจลงโทษนายทหารชั้นผู้น้อยได้ ในช่วงสงคราม แม้แต่การยิงนายทหารชั้นผู้น้อยที่ไม่เชื่อฟังให้ตาย ก็เป็นเรื่องที่ชอบธรรม พันโทและร้อยเอกต่างกันเป็นสองระดับ ตำแหน่งที่สูงกว่าก็เพียงพอที่จะเป็นเจ้าเหนือนายทหารชั้นผู้น้อย สวัสดีเจ้าหน้าที่อาวุโส แม้ว่าทหารคนนั้นจะมาที่นี่ด้วยคำสั่ง แต่เขาก็ยืนนิ่งและทำความเคารพเจ้าหน้าที่อาวุโสโดยไม่ลังเล เซียเซียรับบัตรประจำตัวของเขาและสงบสติอารมณ์ในขณะที่เขาจัดการกับเรื่องเร่งด่วน เขากล่าวว่าประการแรก เรามีสิทธิ์ในที่ดินผืนนี้ กฎหมายของรัฐบาลระบุว่า ทรัพย์สินส่วนตัวของพลเรือนได้รับการคุ้มครองและไม่มีใครสามารถขโมยสิ่งนั้นไปจากพวกเขาได้ ประการที่สองพนักงานของเราทุกคนมีมาตรการป้องกันที่เข้มงวดดังนั้น จะไม่มีปัญหาด้านความปลอดภัยใดๆ เจ้ากลับไปได้แล้ว ถ้าจะคุยกับข้าก็ส่งนายทหารที่มียศชั้นสูงกว่าข้าขึ้นมาหาข้าไม่งั้นก็อย่ามายุ่ง ขณะที่เขาพูดเช่นนี้เขาก็โบกมือราวกับว่ากำลังไล่แมลงวันออกไป เขาหันกลับและเดินกลับไปที่ไซต์งานก่อสร้าง นายทหารคนนั้นยืนอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง เขาแสดงสีหน้างุนงงเพราะเขาไม่คาดคิดว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ แต่ทว่าชายที่เผชิญหน้ากับเขามียศทางทหารอย่างแท้จริง และนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ หากเขาปฏิบัติตามคำสั่งของเขาอย่างถูกบังคับ อะไรจะหยุดชายผู้นี้ไม่ให้ยิงเขาถึงแก่ชีวิตโดยอ้างว่าเขาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูง นอกจากนี้นายทหารคนนี้รู้ดีถึงประเภทของคนที่ดำเนินการสร้างโรงเรียนซือไหลเคอร์ขึ้นมาใหม่ แม้ว่าเขาต้องการที่จะปราบพวกเขาด้วยกำลังทางทหาร อันดับแรกเขาจะต้องแน่ใจว่าพวกเขาแข็งแกร่งเพียงพอ เขามาที่นี่เพื่อยุยงให้เกิดความขัดแย้ง แต่ตรรกะกลับหยุดเขาไว้ การปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่อาวุโสทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเขาไม่กล้ายั่วเขาโดยเจตนา พวกเรากลับกันเถอะ ขณะที่เธอมองดูทหารเดินออกไป พร้อมกับเสียงฝีเท้าหนักๆ ซูเซียวหยานก็อดไม่ได้ ที่จะยกนิ้วโป้งให้กับเซียเซีย ไม่เลว ข้าไม่ได้คาดหวังให้เจ้ามีสิ่งนี้ในตัวเจ้า เพราะปกติแล้วเจ้ามักจะทำตัวงี่เง่า แต่เจ้าสามารถพูดด้วยข้อเท็จจริงและเหตุผล กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเซียเซียกระตุกพูดขึ้นว่า เจ้ากำลังชมข้างั้นเหรอ เจ้าจะพูดแบบนั้นก็ได้ เย่เจิ้งหยูพูดอย่างสบายๆ คนอื่นก็เข้ามายุ่ง ในฐานะเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ พวกเขาทั้งหมดต้องมีส่วนร่วมเป็นการส่วนตัว ในกระบวนการสร้างโรงเรียนซือไดเคอร์ขึ้นมาใหม่ ทุกคนต้องช่วยกันช่วยเหลือสถาบันการศึกษา ถังเหรียญก็อยู่ที่นั่นด้วย โดยสวมหน้ากากธรรมดาธรรมดา เขายิ้มแห้งๆและพูดว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ให้พวกเขามากี่ครั้งก็ได้ตามต้องการ เราจะดูว่าพวกเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ที่มียศอะไรมาอีก เราจะคิดเกี่ยวกับวิธีจัดการกับสิ่งนั้นเมื่อถึงเวลา เซียเซียพูดด้วยรอยยิ้มว่า เราได้ทำเครื่องหมายที่ดินของเราตรงตามโฉนดที่ดินของโรงเรียน ก่อนอื่นเราจะล้อมรั้วที่ดินของเราส่วนของเรา เพื่อประกาศความเป็นเจ้าของของเราข้าคิดว่าต้องมีคนจากหอจิตวิญญาณมาที่นี่อย่างแน่นอน พวกเขายังไม่แสดงตัวจนถึงตอนนี้ หยวนเอินเย่หุยตะคอกและพูดว่า ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ต้องการแสดงใบหน้าของพวกเขาให้เราเห็น แต่พวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะแสดงใบหน้าของพวกเขา1 ชั่วโมงต่อมา มีเสียงไซเรนดังกึกก้อง เหมือนครั้งที่แล้วเป็นสัญญาณของการมาถึงของรถ10 กว่าคัน คราวนี้พันโทหน้าตาดีลงมาจากรถ เขาดูเหมือนจะอยู่ในวัย30และดูเคร่งขรึม ทหารซึ่งอยู่ที่นั่นก่อนหน้านี้ เดินตามหลังเขาตามทุกย่างก้าวที่เจ้าหน้าที่อาวุโสของเขาทำคนรับผิดชอบอยู่ที่ไหน พันโทคนนั้นถามเสียงดัง ข้าอยู่นี่ เย่เจิ้งหยูเดินมาในชุดเครื่องแบบของโรงเรียนซือไดเคอร์ อะไรก่อนหน้านี้ไม่ใช่เจ้านี่ ทหารคนนั้นตะลึงเล็กน้อย เย่เจิ้งหยูจ้องไปที่เขาและพูดว่า เจ้าก็พอจะรู้ว่าเป็นข้าในตอนนี้ทำไมเจ้ามาที่นี่อีกครั้ง ครั้งที่แล้วไม่ได้รับข้อความงั้นเหรอ ผู้พันพูดด้วยเสียงทุ้มว่าประการแรก พื้นที่นี้อยู่นอกเหนือจำกัด เนื่องจากสถานการณ์เฉพาะสหพันธ์มีสิทธิ์ที่จะรับเขตอำนาจศาลชั่วคราว เหนือดินแดนนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้คน เจ้าพัฒนาที่ดินนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งผิดกฎหมายประการที่สอง เจ้ามีหลักฐานอะไรบ้างว่าที่ดินผืนนี้เป็นของเจ้า เย่เจิ้งหยูตอบอย่างแห้งๆว่า เรามีโฉนดที่ดินขณะที่เขาพูด เขาหยิบเอกสารจากกระเป๋าของเขาและส่งให้กับพันโท โฉนดมันดูโบราณเห็นได้ชัดว่ามีมานานแล้ว และกระดาษหนังทำจากหนังแพะ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดโฉนดที่ดิน มีแผนที่วาดไว้และยังมีตราประทับเฉพาะอีกด้วย แม้ว่ามันจะเก่าแต่คำก็ยังอ่านได้ ตั้งแต่สมัยโบราณ พื้นที่นี้เป็นของโรงเรียนซือไรเคอร์เช่นเดียวกับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ตอนนี้เรากำลังสร้างบ้านบนที่ดินของเราเอง นอกจากนี้เราจะค่อยๆดูแลปัญหารังสีที่นี่ ข้าคิดว่าตัวตนของเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยโฉนดนั้นใช่ไหม สำหรับขั้นตอนการพัฒนาของเจ้า โรงเรียนซือไรเคอร์อยู่บนพื้นฐานที่เป็นอิสระและเรามีอิสระ นี่เป็นวิธีการที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากสหพันธ์ พวกเจ้าออกไปได้แล้ว พันโทยิ้มทันที รอยยิ้มของเขาแปลกเล็กน้อย เขาดึงโฉนดในมือ เจ้ากำลังพยายามพิสูจน์ว่าเจ้ามีสิทธิ์ในที่ดินนี้ด้วยสิ่งนี้งั้นเหรอ ตอนนี้มันไม่มีแล้วทันใดนั้น ลูกบอลไฟก็ลอยขึ้นจากมือของเขาและโฉนดก็กลายเป็นเถ้าถ่านทันที การแสดงออกของเย่เจิ้งหยูเปลี่ยนไปอย่างมาก แม้แต่นักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ที่ทำงานอยู่ไกลๆ ก็หยุดสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ในรถของเจ้าหน้าที่และไกลออกไป กล้องหลายสิบตัวได้จดจ่อมาที่จุดนี้ พวกเขากำลังรอให้โรงเรียนซือไหลเคอร์ตอบโต้ ความคิดเห็นของประชาชนเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นเสมอ เมื่อโรงเรียนซือไหลเคอร์โจมตีทหาร สื่อจะมีเนื้อหามากมายให้เขียนถึง ความขัดแย้งจะกลายเป็นศัตรูมากขึ้น เมื่อได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง ทหารก็จะมีส่วนร่วมด้วย การสร้างใหม่ของโรงเรียนซือไหลเคอร์อาจไม่เพียงถูกเลื่อนออกไปเท่านั้น แต่อาจถึงขั้นหยุดโดยสิ้นเชิง ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ ยังมีอีกหลายวิธีที่ผู้คนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์สามารถรับมือได้ ดีมาก ทุกสิ่งที่เจ้าทำจะถูกบันทึกไว้ ตอนนี้โปรดแสดงบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของเจ้าให้ข้าดู เย่เจิ้งหยูไม่แสดงอาการโกรธและเขาพูดอย่างใจเย็น เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องให้ข้าแสดงบัตรประจำตัว ผู้พันคนนี้มีประสบการณ์มากกว่าผู้นำทหารคนก่อนอย่างเห็นได้ชัด ในฐานะเจ้าหน้าที่ที่มีตำแหน่งสูงกว่าเจ้า ข้าคิดว่าข้ามีสิทธินั้น ขณะที่เขาพูดเช่นนี้เย่เจิ้งหยูก็หยิบหนังสือเล่มเล็กขึ้นมา มันเป็นสีน้ำเงินเช่นกัน แต่มีดาวสามดวงติดอยู่ ยศพันเอก นี่รับไปและเผามันด้วยถ้าเจ้ากล้า เย่เจิ้งหยูผลักบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของเขาไปที่มือของผู้พัน และทำท่าทางเชิญชวน สีหน้าของพันโทเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาหันไปมองผู้นำทหารที่อยู่ข้างๆ สายตาของเขาดูเหมือนจะถามว่า เจ้าบอกว่าเขามียศพันโทอยู่ที่นี่ไม่ใช่งั้นเหรอ ทำไมเขาถึงเป็นพันเอก พันโทคนนั้นเปิดบัตรประจำตัวทหาร มาระบุอย่างชัดเจนว่าเย่เจิ้งโหยวเป็นเจ้าหน้าที่ยศพันเอกของกองพลทหารใต้ เขาเผาโฉนดไปแล้วแต่ไม่กล้าทำเช่นเดียวกันกับบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในมือ บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่เป็นหลักฐานยืนยันตัวตนของทหาร และบุคคลนี้คือผู้บังคับบัญชาของเขา เราได้เก็บบันทึกภาพทุกสิ่งที่เจ้าทำในตอนนี้ เจ้าอาจออกไปส่งคนที่ยศสูงกว่ามาหาข้าได้ ถูกต้อง ข้าจะแจกจ่ายการบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับบริษัทสื่อบางแห่งในเร็วๆนี้ ข้าแน่ใจว่าเจ้าสามารถเห็นตัวเองในช่องทางต่างๆได้อย่างรวดเร็ว หลังจากเย่เจิ้งหยูพูดจบ เขาก็เอาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของเขากลับคืนมา เขาโบกมือและกลับไปที่พื้นที่ก่อสร้าง สิ่งนี้ พันโทถึงกับอึ้ง เขาคาดว่าเย่เจิ้งหยูจะโจมตีเขาและได้เตรียมการป้องกันไว้แล้ว นั่นคือโฉนดที่ดินของโรงเรียนซือเหรเคอร์เห็นได้ชัดว่ามันสำคัญมากต่อโรงเรียนซือเหรเคอร์ ในความเป็นจริงเมื่อเขาเคลื่อนไหว หัวใจของเขารู้สึกไม่สบายใจแต่ทว่าเขารับประกันว่าเขาจะได้รับความคุ้มครองก่อนที่จะออกเดินทางครั้งนี้ กองทหารหุ่นจักรกลที่แข็งแกร่งกว่า100หุ่นจักรกลได้เตรียมพร้อมอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ พวกเขาอยู่หุ่นจักรกลพร้อมที่จะเพิ่มความขัดแย้ง แต่ทว่าเขาไม่เคยคาดคิดว่าการตอบสนองของพวกเขาจะอ่อนโยนขนาดนี้ มันเหมือนก้อนสำลีรู้สึกราวกับว่าพวกเขาไม่มีอะไรจะต่อสู้ ตำแหน่งที่สูงขึ้นหมายความว่าเหนือกว่าอย่างแท้จริง เขาจะทำอะไรได้บ้าง เขาทำได้เพียงกลับไปยังที่ที่เขาจากมาก่อนที่จะดำเนินการต่อไป พันโทเข้าไปในรถพร้อมกับขมวดคิ้วเข้าหากันแน่น รถจากไปด้วยความพ่ายแพ้อีกครั้ง มีอะไรงั้นเหรอ มีเสียงมาจากเครื่องมือสื่อสารวิญญาณจากปลายสาย ผู้พันพูดด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นว่า เจ้าหน้าที่อาวุโส ไม่มีอะไรที่ข้าทำได้ เขาเป็นยศพันเอก เขาเหนือกว่าข้านอกจากนี้ เขาไม่ดุและทำร้ายข้า แถมยังบอกว่าเขาบันทึกทุกอิริยาบถของข้าด้วย ข้าคิดว่าเราคงมีปัญหากันหลังจากนี้ ไร้สาระสื่ออยู่ภายใต้การควบคุมของสหพันธ์จะมีปัญหาอะไรไหม เจ้ามันไร้ประโยชน์จริงๆ รู้ไหม หรือมันไปซะ กลับมา การพูดคุยสิ้นสุดลง และผู้พันรู้สึกหมดหนทาง บอกตามตรงว่า เขาไม่เต็มใจที่จะรับมือกับงานชิ้นนี้โดยสิ้นเชิง ชื่อของโรงเรียนซือไหลเคอร์กระทบหูเขาราวกับฟ้าร้อง เรามีข้อความสั้นๆ ตามรายงานล่าสุดของเรา การสร้างใหม่ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หน้าจอวิญญาณในรถวิญญาณของเจ้าหน้าที่กำลังเล่นข่าวเมื่อเขาได้ยินชื่อของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ผู้พันก็เพ่งสายตาไปที่หน้าจอ ตามที่คาดไว้หน้าจอแสดงพื้นที่ก่อสร้างที่จอแจ เมื่อโรงเรียนซือไหลเคอร์ตกเป็นเป้าหมายของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ สถาบันอันเป็นที่นับถือก็หายไปในอากาศแต่ทว่า จากรายงานล่าสุดของเราโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่ได้ถูกทำลายทั้งหมดจากการระเบิดครั้งนั้น ในระหว่างการโจมตีของผู้ก่อการร้าย อาจารย์ผู้สอนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้สละชีวิตของตนเอง เพื่อปกป้องนักเรียนของตน นักเรียนถูกส่งไปยังสถานสงเคราะห์ หลังจากอดทนต่อความยากลำบากมามากในที่สุด โรงเรียนซือไหลเคอร์ก็ได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่ สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับวิญญาจารย์หลายคน การสร้างใหม่หมายความว่าวิญญาจารย์ของทวีปสามารถต้อนรับการกลับมาของมันได้ เป็นเรื่องลึกลับเสมอว่าทำไมเมืองซือไหลเคอร์จึงถูกโจมตีโดยกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 12 และรัฐบาลก็ไม่สามารถไขปริศนานี้ได้จนถึงตอนนี้ มีใครสงสัยว่าผู้รอดชีวิตจากโรงเรียนซือไหลเคอร์รู้ความจริงเบื้องหลังนี้มากกว่าเจ้าหน้าที่หรือไม่ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา การสร้างใหม่ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ถูกท้าทาย ฉากเปลี่ยนไปและได้ยินเสียงไซเรนดังขึ้น รถของเจ้าหน้าที่หลายสิบคันเข้าไปในสถานที่ก่อสร้าง และได้ยินเสียงตะโกนของผู้นำเจ้าหน้าที่ผ่านลำโพงของหน้าจออย่างชัดเจน เมื่อปรากฏบนหน้าจอผู้นำของเจ้าหน้าที่ก็นั่งข้างพันโท ใบหน้าของเขามีสีหน้าซีดลงขณะที่เขาดูรายงาน1 ชั่วโมง แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้น แม้แต่หัวใจของพันโทก็ว่างเปล่า สหพันธ์สามารถควบคุมสื่อข่าวได้อย่างนั้นเหรอ แล้วนี่เกิดอะไรขึ้น เหตุใดเจ้าหน้าที่คนนั้นจึงมีอำนาจในการตั้งคำถามในการสร้างใหม่ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ เราทุกคนมีเครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่อยู่เหนือหัวของเรา เมืองซือไหลเคอร์เป็นเมืองที่ปกครองตนเอง เนื่องจากเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณ มันเป็นประเพณีตอนนี้เมืองซือไหลเคอร์กำลังถูกสร้างขึ้นใหม่หมายความว่าประเพณีไม่มีผลอีกต่อไปหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องถามว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นรับคำสั่งจากใคร ทำไมพวกเขาถึงต้องการต่อต้านโรงเรียนซือไหลเคอร์ เราไม่มีหลักฐานใดๆ แต่นี่อาจเป็นเงื่อนงำในการเปิดเผยความจริงเบื้องหลังโศกนาฏกรรม รายงานข่าวนี้ไม่ได้ระบุโดยนัยว่าพวกเขาเป็นผู้กระทำความผิด แต่ทุกคำพูดนั้นคมกริบการแสดงออกของเจ้าหน้าที่คนนั้นเปลี่ยนไป เขาไม่มีทางจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เขาจะต้องเผชิญ หลังจากที่เขากลับมา โรงเรียนซือไหลเคอร์มีอิทธิพลอย่างไม่น่าเชื่อในขณะที่เขาเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ธรรมดา ไม่นานหลังจากที่ผู้นำเจ้าหน้าที่คนนั้นออกไป พันโทก็มาถึง เสียงของนักข่าวเหมือนค้อนยักษ์ที่กระแทกหัวใจของผู้พัน ในขณะนั้นเขาพบว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะหายใจ มันเร็วเกินไป น้อยกว่า 10 นาทีแล้วตั้งแต่เกิดเรื่อง เป็นไปได้ไหมว่าช่องข่าวกำลังถ่ายทอดสดอยู่ จากนั้นเขาเห็นโฉนดในมือของเขาเองด้วยความชัดเจนมาก หลังจากนั้นเขาก็พูดอย่างโอหังว่า มันจะไม่มีอยู่อีกต่อไป และผู้พันยังได้เผาโฉนดที่ดินของโรงเรียนซือไดเคอร์อีกด้วย มันจบแล้ว มันคือทั้งหมดที่มีมากกว่าที่พื้นที่ก่อสร้างของโรงเรียนซือไดเคอร์เย่เจิ้งหยูอุทานว่า ตอนแรกข้าก็อยากจะแกล้งทำบ้าง แต่ข้าคิดว่าสิ่งนี้ดีกว่า นั่นเป็นวิธีที่ข้าเป็นคนใจดี ขณะที่เขาพูดเช่นนี้ เขาหยิบโฉนดที่ดินออกมาจากกระเป๋าของเขา มันดูเหมือนกับที่ถูกเผา ทุกคนมีหนึ่งหรือสองฉบับอยู่กับพวกเขา พวกเขาเตรียมพร้อมอย่างดีสำหรับการสร้างโรงเรียนซือไหลเคอร์ขึ้นมาใหม่ ถังหลินยิ้มอย่างแผ่วเบาพูดขึ้นว่า มาดูกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน กว่าพวกเขาจะส่งคนอื่นมา เซี่ยเซี่ยอ้าปากค้าง เมื่อน้ำขึ้นเราก็ต้องใช้ดินกักเก็บไว้ เมื่อทหารมาถึงเราใช้นายพล เพื่อป้องกันไม่ให้เขาออกไป ปล่อยให้พายุโหมกระหน่ำรุนแรงยิ่งขึ้น ดวงตาของถังเหลินเป็นประกายถูกต้อง ให้พวกเขาทั้งหมดมาข้าต้องการจะดูว่า ใครสามารถหยุดการสร้างโรงเรียนซือไรเคอร์ขึ้นมาใหม่ได้ การติดตามข่าวสารของสื่อรวดเร็วเกินไป มันรวดเร็วเสียจนสหพันธ์ไม่มีเวลาแม้แต่จะส่งคำสั่งปิดปาก ก่อนที่ข่าวการสร้างเมืองซือไรเคอร์จะแพร่สะพัดไปทั่วทั้งทวีปเมื่อมีการบันทึกของเจ้าหน้าที่สองคนที่สร้างปัญหาให้กับการสร้างโรงเรียนซือไดเคอร์ขึ้นมาใหม่ อารมณ์ของผู้คนก็พุ่งพล่านมากขึ้นชั่วขณะหนึ่ง สถานที่แรกที่เกิดปัญหาคือ ภายในกองทัพของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นระดับกลางหรือสูงกว่าคำถามยากๆถูกถามขึ้น และแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเมื่อโรงเรียนซือไดเคอร์ถูกทำลาย ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนชนชั้นสูงที่จบการศึกษาจากโรงเรียนซือไดเคอร์ไม่มีเวลาแม้แต่จะตอบโต้ เมื่อการสร้างโรงเรียนซือไดเคอร์ขึ้นมาใหม่ต้องเผชิญกับการปฏิบัติที่ไม่ยุติธรรม บรรดาศิษย์เก่าของโรงเรียนซือไดเคอร์ที่ตอนแรกดีใจกับข่าวนี้จึงตัดสินใจลาออก ในช่วงเวลาหนึ่งหน่วยงานของรัฐบาลหลายแห่งได้รับโทรศัพท์ที่โกรธแค้นนับครั้งไม่ถ้วนเหล่าทหารและเจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างแสดงความสงสัยออกมา เมื่อถึงจุดนั้นบางฝ่ายตระหนักว่าเป็นการยากที่จะหยุดการสร้างโรงเรียนซือไดเคอร์ ทุกอย่างเกิดขึ้นกระทันหันเกินไปโรงเรียนซือไดเคอร์ได้เริ่มสร้างใหม่ภายใต้เงื่อนไขที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ภายใต้แรงกดดันจากรอบด้านรัฐบาลไม่กล้าออกคำสั่งปิดปาก รายงานเกี่ยวกับการสร้างใหม่ของโรงเรียนซือไดเคอร์เริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าก็มีบางเสียงที่แตกต่างกันเช่นกันตัวอย่างเช่น มีการแผ่รังสีที่เป็นอันตรายบนพื้นดิน ข้างซากปรักหักพัง ซึ่งโรงเรียนซือไดเคอร์กำลังสร้างขึ้นมาใหม่ ปล่อยให้นักเรียนเรียนในสถานที่แบบนั้นได้อย่างไร ชีวิตของพวกเขาจะตกอยู่ในความเสี่ยงนอกจากนี้ คณาจารย์ของโรงเรียนซือไดเคอร์ก็ถูกกำจัดออกไปจริงๆแล้ว พวกเขาจะรับมือกับหน้าที่การสอนได้อย่างไร นอกจากนี้ ยังมีผู้ที่ให้ความเห็นว่า เมืองซือไดเคอร์ในปัจจุบันไม่ใช่สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่อย่างที่เคยเป็นอีกต่อไป หายนะครั้งใหญ่ได้ทำลายทุกสิ่งที่เมืองซือไดเคอร์มี และอื่นๆอีกมากมาย แต่ทว่า ในเวลาเดียวกันเมื่อเสียงที่กังขาดังกล่าวถูกเปล่งออกมา ริมฝั่งของทะเลสาบเทพสมุทรก็พบว่ามีการจราจรของมนุษย์พุ่งสูงขึ้น คนแรกที่มาถึงคือสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนที่ฟื้นคืนชีพ ไม่มีใครสนใจเกี่ยวกับการก่อสร้างใหม่ของโรงเรียนซือไดเคอร์ไปมากกว่าพวกเขา ลูกๆของพวกเขาที่ยังมีชีวิตอยู่มีความสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใด ได้ยินเสียงคนร้องไห้ในไซต์งานก่อสร้างของโรงเรียนซือไดเคอร์เกือบทุกวัน โรงเรียนซือไดเคอร์ใช้เวลา 3 วันในการสร้างกำแพงแยกขนาดใหญ่แห่งแรก กำแพงกั้นครอบคลุมพื้นที่ที่มีการสอนทั้งหมด 3 อาคาร ภายในบริเวณนั้นไม่จำเป็นต้องมีการสวมชุดป้องกัน และผู้คนสามารถทำกิจกรรมประจำวันได้ตามปกติ ตาข่ายยังคงถูกขยายออกไปจนครอบคลุมรอบนอกในเวลาเดียวกัน โรงเรียนซือไดเคอร์ได้ประกาศด้วยว่าที่ตั้งเดิมของเมืองซือไดเคอร์เป็นสมบัติส่วนตัวของโรงเรียนซือไดเคอร์ ห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต คนที่มาต่อจากครอบครัวของนักเรียน คือคนที่มาส่งของ สิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะมีประโยชน์หรือไม่ก็ตาม ที่หลั่งไหลมายังสถานที่ก่อสร้างเป็นจำนวนมากทั้งหมดนี้ มาจากศิษย์เก่าของโรงเรียนซือไดเคอร์ ศิษย์เก่าของโรงเรียนซือไดเคอร์ยังได้จัดตั้งกองทุนสำหรับการสร้างโรงเรียนซือไดเคอร์ขึ้นมาใหม่ และมีหลายคนที่บริจาคทุกวันสถาบันการศึกษาจะสามารถเข้าถึงเงินทุนได้โดยตรง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ